สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟซีทุกๆ คนครับผม มื้อนี้ก็มาเกียไก่ยามมื้อแลงครับ เกียไก่ไข่ครับผม มื้อนี้เสียงดนตรีตึมๆ อยู่ก็เป็นงานขาวดำครับ ก็บ่ไกลจากเฮือนนะครับผม นี่ก็มาเกียอยู่ในคอกไข่ครับ ให้อาหารไก่ยามมื้อแลงครับผม ก๊อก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  กินให้อร่อยนะ ให้ครั้งละ 2 กิโลครับ ไก่ 30 กว่าตัวครับ ไก่ 30 กว่าตัว 2 กิโลกว่าครับผม คาบหนึ่งก็ 2 กิโลกว่า ถุงหนึ่งหัวอาหารก็อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ หมด เลี้ยงไปครับ อาชีพเสริมอีกรายหนึ่งครับผม เลี้ยงไก่ไข่พี่น้องเอ้ย <laughs> ถึงไก่ไข่ไก่บ้าน เลี้ยงสารพัดนึก ก็เลี้ยงไปก็นั่นครับ พอได้ใช้ได้สอยนำครับ ได้กินนำแน่ ได้ใช้นำแน่แหละครับ อาชีพเสริมอีกทางครับผม ผู้ใดอยากเลี้ยงก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ บ่ต้องเลี้ยงหลายครับ จัก 10 ตัวก็ได้ครับ มาเลี้ยงเบิ่ง เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งได้แยงครับ ไก่ไข่อารมณ์ดีว่าซั่นว่า บ่ได้เปิดเพลงให้เบิ่งฟังจักเทื่อ แต่บัดเอามาเลี้ยงนี่ 2 ปีจะเข้า 3 ปีครับ ไข่ก็ยังไข่อยู่ครับ ให้กินผักบุ้งแหน่ อาหารเสริมครับ ผักธรรมชาติครับ อาหารเสริม กินหัวอาหารแหน่ กินผักแหน่ แล้วก็ลางเทื่อก็ยำหยวกกล้วยผสมให้มันกินครับ กินเหยื่อดีๆ ครับพี่น้อง แต่ป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งเลย เสียงเพลงดังตึมๆ พี่น้องเอ้ย เสียงดนตรีบ้านงานครับ นี่ไข่ไก่ครับ บางคนก็สงสัยไข่ก็สีนวลๆ จังซี่ครับ มันเป็นน้ำ อัน ยังไง มันเป็นน้ำยาครับ ยาผสมน้ำครับ แคลเซียมผสมน้ำ ที่แคลเซียมผสมน้ำครับ มันเป็นสีทุยๆ ก็เป็นน้ำแคลเซียมครับ คันแคลเซียมสีแดงมันก็จะออกเป็นสีแดงกับไข่ครับ สีแดงสีชมพู